ไฮไลท์ของวันนี้คือการเอาใจช่วยเหล่าวัยรุ่น Gen Y ตะเกียกตะกายขึ้นเขา นี่มันเป็น Easy Trail มันเดินง่าย อันจุดพลิกผันของชีวิตทางแยกมรณะ ถ้าเราเดินดูทรงไม่ค่อยจะดีแล้วนะ
แล้วอุ้ย
เอาใจช่วยไขข้อกระดูกของพี่ๆเขาด้วย
อุ้ย
อย่าเพิ่งทำมาตรงนี้
ในภารกิจตามหายอดเขาปริศนาที่ Senja EP 2 แล้วนะ มาถึงแล้วทุกคนทางขึ้นเขา นี่ตอนนี้เราก็มากันที่ Hesten Heading Trail ข้างหน้านั้นก็คือสมาชิก ทันตแพทย์ทั้ง 12 ชีวิตก็มาจ่ายค่าจอดรถกันก่อนตรงนี้ตรงที่ Parker Med Berlin อันนี้
ทะเบียนรถ ทะเบียนอะไรวะ
ตั้งสติก่อนสตาร์ททุกคน จุดหมายในวันนี้คือรูปนี้ ซึ่งมันคือรูปของยอดเขา Segla ทุกคน มันเป็นรูปที่มันโด่งดังมาก ใครๆก็มาถ่ายรูปกับยอดเขาอันนี้ลง IG ลง Facebook ใช่ไหมซึ่งการจะถ่ายรูปกับยอด Segla เนี่ย มันต้องขึ้นตรงบริเวณที่เรียกว่า Hesten Trail Head ตรงนี้ทุกคนเส้นสีฟ้าเห็นไหม โดยเราเนี่ยก็ขับไปตรงทางขึ้นไอ้เส้นสีฟ้านี้แล้วแหละ แต่ว่ายังไง คุณแม่ทางขึ้นมันปิดทุกคนมันไล่ให้เราเนี่ยมาจอดรถตรงบริเวณนี้ ซึ่งมันชื่อว่า Segla Parking เนี่ยพวกเราเนี่ยก็อนุมานเอาเองว่าตรงนี้เนี่ยมันคือจุดขึ้นเขาที่จะได้รูปอันนี้ใช่ไหมแต่ที่จริงแล้วทุกคนทางมันไม่ใช่ แต่ว่ามันจะพาไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกัน
ลงแน่ไปดู
อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าความยาวในการเดินเนี่ยประมาณ เราก็ไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวจะไปค้นให้ทุกคนว่ามันกี่กิโลกันแน่ด้านหน้าคือสมาชิก มีการบ่นเล็กน้อยว่าไม่ไหวแล้ว ทุกคนดูมีความอึด สัมภาษณ์ดีกว่าสัมภาษณ์พาพี่เสือ
ว่าไงคะ
เป็นไงบ้างครับเทรลนี้
ว้าว
อุ๊ย
อย่าเพิ่งทำมาตรงนี้
เกือบไปแล้ว
มองกล้องไม่ได้มอง
เกือบไปแล้วทุกคน
ดีค่ะได้มาเจอพี่ๆน้องๆนะ
ก็เส้นทางก็ที่เขาบอกเป็น easy trail นะครับอันนี้
Easy
easy easy
ว้าว
ง่ายๆ เหมือนขึ้นเขาคิชกูฏมีทางบันไดที่ให้เดินอย่างแบบ คือมีทางอ่ะเขาบอก easy trail คือมันมีทางไง มันไม่ใช่แบบว่า ไม่ต้องปีนป่ายอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างนั้นแต่งเหนือเข้มมาก
พี่เสือรองเท้าพี่เสือเก๋มาก มีฟูฟู
400 บาท 400 บาทถ้วนค่ะประมาณ400 บาทค่ะคือประมาณ400 บาทมีทอนประมาณนี้แหละถูกมาก
ก็คือทุกคนก็พร้อมถ่ายรูป ใช่ ทุกคนขึ้นมาสูงขนาดนี้เราให้ดูคนข้างล่างสมาชิกของเรา นี่
135
แดงๆ ส่วนในส่วนของวิวข้างทางนั้นก็จะเป็นลักษณะภูมิประเทศแบบป่าสนเขา <laughs> ซึ่งเราก็ไม่มีความรู้ด้านภูมิศาสตร์นะทุกคน ทุกคนก็ต้องไปหา Google หรือว่า ChatGPT เอาบ้าง เอาป่ะ ไป อ่ะ เห็นนะ 1 2 3เนี่ยตั้งไงตั้ง1 2 3เห็นไหมทุกคนทางขึ้นเนี่ยก็มีความเป็นซุ้มต้นเฟิร์ชหรือเปล่าต้นอะไรวะต้นนี้ นี่เป็นอุโมงค์ต้นไม้สีเขียวสีเหลืองในหน้าของใบไม้ร่วง สวยงามนี่เห็นไหม เดือนนี้ที่เรามาเนี่ยก็จะเป็นเดือนกันยา 28 กันยาวันนี้ ข้างหน้าเขาเจออะไรกัน อะไร
ทำไมฉันคิดดีไม่ได้เลยบ้านกับหุบเนี่ย
เราเจอเห็ดนี้อีกแล้วเป็นเห็ดสีแดง เห็ดสีแดงสวยๆเห็นไหมเป็นเห็ดพิษเหมือนในละครตอนเด็กๆในนิทานเรื่องสโนไวท์ ความไอ้นะเขาเรียกถึงแล้วทุกคนจุดพลิกผันของชีวิตทางแยกมรณะ ถ้าเราเดินเลี้ยวขวาเนี่ยเราจะยังไป Segla ได้ทุกคนแต่ยังไง <laughs> เราไม่ดูป้ายทุกคนเราเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเดินไปไหนต่อ ใช่ <laughs> อยู่ที่เรามากับใครพี่เคน <laughs> เนี่ยมากับเพื่อนก็สนุกดีเห็นไหม เดินไปก็เมามอยไปอะไรไปอย่างนี้ เนี่ยทุกคนพอขึ้นมาถึงจุดหนึ่งมันก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ง่ายๆเราก็จะไม่ต้องตะเกียกตะกายแล้วอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
พี่เสือเป็นไง
พี่เสือต้องสาบเตมูแล้วล่ะ
ถ่ายติดตลอดเลยอ่ะ เฮ้ยตรงนี้สวยอ่ะแบบลำทงลำธารเนาะดีจังตรงนี้
อืม
นี่
มันมีความหนอง
ใช่มีความโคกหนองนาโมเดล
นา
1 2 3 1 2 3ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้เจอกับลูกเบอร์รี่ น่ารักนะ เก็บมากินทุกคน ไปกันต่อ ทีมงานเราก็มีการหยุดพัก รับประทานอาหาร กินกลูโคสอะไรกันไป นี่เห็นไหม ก็จะมีการเตรียมเราก็ถ่ายหน่อยการเตรียม แหล่งพลังงาน พี่มด <laughs> นี่ทุกคนบรรยากาศข้างๆข้างทางก็จะเป็นภูเขา ข้างๆตรงนี้ก็เป็นภูเขาเรามาแต่เช้าวันนี้ 7 โมงเช้า เราก็มาถึงตรงนี้แล้ว ก็อยากบอกว่าคนที่จะมาเดินเทรลอันนี้เนี่ยไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย หรือเปล่าก็ไม่ ค่อยๆไต่ขึ้นมาเพราะว่าทุกคนในทริปนี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็น Gen Y ที่อายุเกิน 40 แล้วทุกคนเนาะ ทุกคนตอนนี้มันก็จะเป็นลักษณะลาดชันอีกรอบแล้ว ข้างหน้าคือทีมงานที่ล่วงหน้าไปแล้ว นี่นะที่เขาเดินอยู่เป็นทีมงานของเราทีมงานทันตแพทย์ เรารู้สึกว่าเราเป็นช่างภาพคนเดียวใช่ไหมนี่ช่างภาพจู <laughs> พี่จูมีการเตรียมอันนี้มาด้วยอ่ะเตรียมไม้
อะไรอ่ะ ใช่
นี้มีความพิเศษยังไง
หนึ่งช่วยพยุ
อ๋อแล้วก็เอาไว้
งเวลาเดิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไว้เป็นขาตั้งกล้องด้วยไม่ใช่
อันนี้เก็บอะไรมานี้
อันนี้เบอร์รี่ป่าเห็นไหมเห็นไหม
เบอร์รี่ เห็นกินได้นะเมื่อคืนกินเรากินโชว์หน่อยสัมภาษณ์
เออ กินได้นั่นแหละ
มันเหมือนเป็นมันก็คือเบอร์รี่บลูเบอร์รี่บ้านเราใช่ไหม
อืม
เปรี้ยวๆหน่อยดีเนาะ
เปรี้ยว
เมื่อวานก็ไปเจอดงมาเหมือนกัน
ๆอืมอืมอืมเนี่ยตรงนี้แต่ว่าต้องหานิดนึง
ไหน
นี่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 เลยนี่เลย
โอ้ทุกคนเจอแล้วต้นนี้เยอะมาก
เออ
เดี๋ยวเราจะลองเก็บมาดูมันเป็นลูกเบอร์รี่ป่าอุ้ยนะ เอามาลองกินดูดิ ทุกคนเป็นเบอร์รี่จะลองกินดู เปรี้ยวๆอร่อย เปรี้ยวๆหวานๆมันก็เหมือนบลูเบอร์รี่บ้านเราแหละแต่อันนี้มันก็ได้ feel ไงได้ feel ความเก็บเบอร์รี่ไป ดูลำธารระหว่างทางเงี้ย สวยงามมากภูเขาหัวตัด แล้วกลับมา ลงทางเดินตรงนี้ ตอนนี้เราก็เดินหลงกันมาได้ 1.6 กิโลเมตรแล้วทุกคนโดยที่เรายังไม่เอะใจอะไรกันเลยนะว่าเดินหลงมาขนาดนี้แล้ว ทุกคนเรามีลางสังหรณ์ว่ามันกำลังใกล้ถึงแล้วจนสุดปลายทางนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมเส้นนี้มันกำลังจะขึ้นไป ตรงจุดสูงสุดของยอดเขาหรือเปล่าทุกคนมาดูกันทุกคนยังไงยังไงถึงไหมถึงหรือเปล่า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  ก็ไม่ แต่วิวด้านข้างเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว แต่เราไม่แน่ใจว่าอันนี้มันคือแฮสเซนแน่หรือวะทำไมมันดูยากจังเลยอ่ะมันใช่ยอดเขาที่เราจะมาปีนแน่วะ ระหว่างเดินทุกคนก็รู้สึกไม่แน่ใจแล้วว่าเฮ้ยเส้นทางนี้เนี่ยมันเป็นเส้นทางที่เราไปรีวิวมาเปล่าวะ <laughs> เพราะว่าที่เราวิวมาทุกคนมันจะบอกว่า เส้นทางอันนี้เนี่ยมันเป็น easy trail มันเดินง่ายอันนี้ก็โอเคมันดูไม่ได้ยากจริงในแง่ของการที่จะต้องปีนป่ายใดๆแต่ว่านี่ทุกคนดูข้างหน้า นี่เห็นไหมมันก็ยังต้องเดินขึ้นไปอยู่ดีนะมันไม่ได้แบบง่ายๆขนาดนั้นเรายังแอบสงสัยอยู่ว่าอันนี้คือมาถูกเทรลเปล่าวะ <laughs> มาแล้วทุกคนตรงนี้เป็นทุ่งหญ้าแบรี่เนี่ยทุกคนสวยเนาะ เส้นทางจะลำบากยังไงก็ตามมันก็ยังมีความสวยงามอยู่ข้างทางเสมอ ว้าว เหนื่อยจัง เท่านี้ก่อน ทุกคนเราอยากจะบอกว่าอันนี้คือไม่ใช่แฮสเตนว่ามันดูยากลำบากเกินความเป็นจริงไปหน่อยคิดว่าน่าจะเป็นยอด Segla แต่เราก็ expect ว่าขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันต้องสวยแหละอุตส่าห์ตะเกียกตะกายขึ้นมานู่นแม่เอิง ยังไงแม่เอิงมีความปีนป่ายในวัย 45 <laughs> นี่ทุกคนเห็นไหมทางเดินมันเริ่มสวยขึ้นแล้ว สวยไหมทุกคนคุ้มค่าไหมที่เดินขึ้นมาเนี่ยยังไงก่อน ไปเดินต่ออดทนเดินขึ้นมาแล้วก็ต้องไปให้สุดไปให้สุดแล้วหยุดที่ ER นี่เห็นไหมมีทุ่งหญ้าสีแดงเราจะไปจับหญ้าหน่อย มีหญ้าเห็นไหม สวยมาก สวยสุดๆไปเลย อันนี้ทุกคนไกลๆนู้นเห็นปะไกลๆตรงฝั่งนี้ที่มีเสื้อสีแดงคนอาจจะมองไม่เห็น เหมือนไกลๆริบๆหน่อยสีแดงเห็นไหมที่พี่นุชเดินไป อันนั้นคือจะเป็นทีมงานเซตแรกที่เขาน่ะ เดินไปถึงแล้ว อาจจะดีทุกคนหรืออาจจะยังนะ <laughs> เราก็ไม่แน่ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราตะเกียกตะกายขึ้นมาหรือเปล่า ในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่เรียกได้ว่าสวยแบบ เฉยๆทุกคน มันก็คือวิวทะเลนั่นเอง อยากจะบอกว่าขึ้นมาผิดทางนะ อันเนี้ยไม่ใช่เฮสเตน อันนี้คือ Segla
อ๋องั้นเราไปเฮ็ดได้
อันเนี้ยไม่ใช่ Easy Trail
แกควรจะบอกว่าง่ายๆก็ว่าง่ายๆของแกแล้วเหรอวะ
ไม่ทุกคนดูตรงนี้ข้างล่างมันจะเป็นหมู่บ้านเห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีวิวข้างหลังมันจะเป็นทะเลสาบทุกคนแล้วก็มีสวยนะ
และนี่คือ
เมื่อกี้วิว ยอดเขา Barden นะฮะทุกคน ถึงจะมาผิดที่เนี่ย แต่เราว่ามันก็สวยอยู่นะ สวยอยู่แปลว่าสวย ต้องสวยแล้วแหละลำบากเดินขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย สิริรวมแล้วก็ประมาณ 2.54 กิโลเมตรนะครับ 1 2 3โอ้โห ทุกคนดูวิวสิ บอกได้คำเดียวนะครับว่า ครั้งเดียวพอ <laughs> ไม่ขึ้นมาอีกเหนื่อยมาก และดังคำพังเพยที่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่ โรงแรม ใครมันจะมาเดินต่อทุกคนเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ยโหยจะเป็นไงเนี่ย แต่เราเป็นคนมีความพยายามไงใช่ไหม ตอนบ่ายเราก็เดินอีก 1.75 กิโลเมตรนะทุกคน ยังไงตามเส้นทางที่มันถูกเนี่ยเส้นสีฟ้าอันนี้แหละ และสุดท้ายก็ได้รูปอันนี้นะครับ โอ้โห ยังไงปั้มตัวเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> หาทำ
แกก็เน้นวิวไง แล้วเอาอีกไหมอะแกไหมก็ได้แล้วใช่ไหม
นะ
เอาตรงไหนแล้วคนนี้เมื่อกี้คือใครไม่ใช่แกเหรอ
จีจู
อ๋ออีจู้เหรอ มา โอเค นั่งไปอย่านั่งไป